นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุขังยาวจราสีลันติณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา ในศีลกถา ว่าด้วยการรักษาศีลในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศีของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายมาฟังเทศน์ฟังธรรม มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลณวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้และเจริญพรญาติโยมผู้ฟังในรายการไลฟ์สดทุกท่าน ในครั้งก่อนๆนั้นอาตมาภาพได้แสดงศีลกถาข้อที่หนึ่ง คืองดเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตของสัตว์อื่น ข้อที่สองคือไม่คิดขโมยคิดลักทรัพย์ของที่คนอื่นหวงแหน ข้อที่สามคือไม่ประพฤติผิดในกามคือผิดลูกเมียคนอื่นและข้อที่สี่คืองดจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ในวันนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงศีลกถาข้อที่ห้าต่อไป ในศีลข้อที่ห้านั้นคือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ก่อนอื่นนั้นเราต้องรู้ความหมายของคำว่าสุราเมลัยเสียก่อน สุราเมลัยนั้นแปลว่าน้ำหมักน้ำดองน้ำที่หมักแล้วเกิดแอลกอฮอล์คือสิ่งที่มึนเมา สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา คือสิ่งใดก็ตามที่เรากินเราดื่มให้ล่วงลำคอลงไป แล้วทำสติของเราให้เคลื่อนนั้น เรียกว่าเป็นสุราปาสุราเมรัยทั้งนั้น ในข้อนี้ ยกตัวอย่างในปัจจุบันก็เช่นสุราเหล้าเบียร์ รวมไปถึงสารเสพติดต่างๆมีฝิ่นกัญชาเฮโรอีนเป็นต้น ทำไมศีลข้อที่ห้าเรากินถึงผิดศีล เหตุก็เพราะว่าเมื่อเราเสพสิ่งที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น ก็ทำให้สติปัญญาของเราที่เราเป็นมนุษย์มีความมีใจสูงอยู่แล้วสติปัญญาของเราก็ถดถอยลงไป สติปัญญาก็ต่ำลง สิ่งที่ไม่กล้าทำในตอนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ก็สามารถกลับทำได้ มีการนอนกลิ้งเกลือกตามถนนหนทาง สิ่งที่สกปรกเป็นต้น มีการแก้ผ้า มีการแสดงอาการขับร้องฟ้อนรำ ในสิ่งที่ตอนปกติไม่กระทำ อันนี้เรียกว่าเมาสุรา ถามว่าคนที่เมาสุรานั้น โทษมีเสียหายอย่างไร ในทางพุทธศาสนานั้น การเมาสุรานั้นโทษของการดื่มน้ำเมามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเสื่อมทรัพย์อันผู้ดื่มพึงเห็นเอง ก็เพราะว่าเราต้องไปซื้อสุรามาดื่ม สอง ก่อการทะเลาะวิวาท เมื่อดื่มแล้วก็เรียกว่าเป็นนักปราชญ์กันเลยทีเดียว เพื่อนพูดผิดหูนิดหน่อยก็ชกต่อยตีกัน ข้อที่สาม เป็นบ่อเกิดแห่งโรค ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นในโฆษณา ในทีวี ในกระทรวงสาธารณสุข การดื่มสุราทำให้เกิดโรคต่างๆได้ตั้งหลายโรค ข้อที่สี่นั้นเป็นเหตุเสียชื่อเสียง เหตุเพราะว่าเมื่อดื่มสุราแล้วขาดสติแล้ว ก็สามารถกระทำสิ่งที่เกิดความละอายได้ต่างๆ ข้อที่ห้าเป็นเหตุไม่รู้จักละอาย ก็ดังได้อธิบายมา ส่วนข้อที่หกนั้นเป็นเหตุทอนกำลังปัญญา ก็เมื่อเราดื่มสุราแล้วไม่มีสติเสพสารเสพติดไปแล้ว สิ่งที่ไม่กล้าทำก็ทำ สิ่งที่ทำผิดจากทำนองของธรรมก็กล้า เรียกว่ามีความกล้าในทางที่ผิด จากข้อที่หนึ่งไม่เคยฆ่าสัตว์ก็มีความกล้าจะฆ่า ดังที่เห็นข่าวในสื่อทีวี พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าแม่ เป็นต้น ก็เกิดจากอะไร เกิดจากการเสพยาบ้าบ้าง หลงลืมสติ ไม่รู้ตัวว่าทำร้ายบุพการีตัวเอง มีให้เห็นเดือนดาบตามสื่อ ก็มีเรื่องครั้งพุทธกาลว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเสด็จจำพรรษาอยู่ณกรุงสาวัตถี แล้วได้เสด็จจาริกไปจนถึงนิคมชื่อว่าภัททวติกา ชาวบ้านเมื่อทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระศาสดาได้เสด็จมา ก็รีบไปกราบขมาขอศีลกับท่าน ขอคุณความดีกับท่าน เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ให้ศีลเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เสด็จไปสู่ท่าเป็นที่อาบชื่อว่าท่าอัมพะ เพราะว่าพระเมื่อเสด็จไปธุดงค์หรือจาริกต่างๆนั้น หนึ่ง ต้องอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนัก สอง ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เพราะว่าจะได้เสด็จ พระพุทธเจ้าจะได้เสด็จไปบิณฑบาตได้ พระก็จะได้ไปบิณฑบาตได้ ใกล้บ่อน้ำใกล้แหล่งน้ำก็จะมีน้ำอาบน้ำฉันได้สะดวก อาสมเป็นที่อยู่ของชลินตรงนั้นก็เรียกว่ามีพญานาคที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่พญานาคตัวนี้ก็ร้ายกาจยิ่งนักชาวบ้านก็ห้ามพระพุทธองค์ว่าพระพระพุทธเจ้าอย่าเลยอย่าเสด็จไปท่าตรงนั้นเลยไปที่อื่นเสียเถอะ เพราะว่ามีพญานาคที่มีพิษร้ายแรงอยู่ แต่ทว่าตอนนั้นมีพระ รูปหนึ่ง ที่เป็นอุปัฏฐากของพระพุทธเจ้าสมัยนั้นยังท่านพระอานนท์ยังไม่ได้รับหน้าที่ท่านพระรูปนี้ชื่อว่าท่านพระสาคตะเถระท่านพระสาคตะเถระก็รับหน้าที่กับพระพุทธเจ้าว่าเดี๋ยวกระผม จะไปปราบพญานาคเอง ท่านก็ถืออาสนะของท่านไปนั่งอยู่ที่โพรงพญานาคนั่งบนโพรงเลยนะคุณโยม นั่งเสร็จพญานาคก็โอ้โหพระนี่ถือว่าอวดดีเหลือเกินเป็นแค่มนุษย์ปุถุชนธรรมดามานั่งบนหัวเรามานั่งบนถ้ำเราได้ยังไงไม่ได้ละพญานาคต้องแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ พญานาคก็เลยลองก่อนลองดูสิจะเก่งไหม กล้าหาญมาเหยียมกับเราได้ พญานาคก็พ่นควันออกไปอ่าเรียกว่า รมรมควันพระเสียแล้ว อ่าพระท่านนั่งอยู่ใช่ไหมโยมพระสาคตะก็โอ้โหตะโกนโอ้ไม่ไหวแล้วเราโดนควันแสบร้อนมากเหลือเกินท่านพญานาคอย่าทรมานเราเลยเนี่ยเรียกว่าพระท่านก็แกล้งพญานาคพญานาคก็หืมพระนี่ต้องโดนหนักกว่านี้มาล้อเล่นกับเราอีก พญานาครอบที่สองเนี่ยก็เลยพ่นไฟขึ้นมาพระท่านก็เข้าฌานสมาบัติมีอิทธิฤทธิ์ก็สู้กับพญานาคจนสุดท้ายปราบพญานาคได้ ก็ทำให้ชื่อเสียงท่านเลื่องลือออกไป เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จจำพรรษาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เสด็จไปอยู่กรุงโกสัมพีภิกษุรูปนี้พระสาคตะเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่ปราบพญานาคได้ชาวบ้านเห็นท่านมาก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสก็เข้าไปถามว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเนี่ยสุดยอดมากเลยพรุ่งนี้บิณฑบาตเนี่ยพระคุณเจ้าอยากจะฉันอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวญาติโยมจะจัดแจงถวายไว้ให้ แต่ว่าภิกษุโกสัมพีนั้นเรียกว่ามีความโลภความอยาก เกินไปก็ไปเสี่ยมพระไปบอกกล่าวพระสาคตะบอกว่าเมืองโกสัมพีนี่นะมีของดีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ภิกษุเราเนี่ยหาทานยังไม่ได้หาทานยากมากท่านต้องบอกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยใส่บาตรด้วยน้ำสุราที่มีสีแดง ภาษาบ้านเราเนี่ยเรียกว่าไวน์แล้วกันจะได้เข้าใจง่าย ชาวบ้านเห็นพระส่งสัญญาณบอกแล้วโยมชาวบ้านทำยังไงชาวบ้านก็เตรียมสุราไปให้บิณฑบาตตอนเช้าโอ้โหพระสาคตะเดินผ่านบ้านชาวบ้านก็เอาสุราใส่บาตรถวายท่านก็ฉลองศรัทธาเลยนะโยมฉันไปบ้านละแก้ว แต่บ้านบ้านเราเรียกอะไรนะแก้วเล็กๆแก้วกินเหล้าฉันไปแต่ว่ามันหลายบ้านโยม ท่านก็ฉันไปบ้านละนิดบ้านละหน่อยสุดท้ายยังไม่ถึงถึงวัดเลยนะคุณโยมแสดงเรียกว่าล้มเมาอาการเมาเป็นที่เรียบร้อย เมาเสร็จท่านก็เต้นแรงเต้นกาไม่มีสติไงคุณโยมโอ้แล้วก็ขับร้องเพลงภิกษุที่เสด็จ ภิกษุที่ไปกับท่านก็โอ้โห ที่ยังมีสตินะไม่ได้เมาก็หอบร่างท่านกลับไปวัด พระพุทธเจ้าเห็นพระสาคตะเถระแล้วท่านก็ ตรัสตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเคารพในเราตถาคตที่สาคตะเคยมีในก่อนนั้นบัดนี้มีอยู่หรือ พระสาคตะเมาคุณโยมเจอพระพุทธเจ้าปกติต้องก้มกราบ วันนั้นไม่ก้มกราบแล้วหันเท้าไปทางพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเมื่อถามคำถามนี้ขึ้นภิกษุก็เลยตอบว่าไม่มีความเคารพในพระองค์แล้วพระเจ้าข้าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุใดเล่ากำราบพญานาคชื่อว่าอัมพติกะ ภิกษุก็บอกว่าพระสาคตะเถระพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ถามต่อไปว่าบัดนี้เนี่ยที่ท่านสาคตะนอนตอนนี้หันเท้ามาทางพระพุทธเจ้าบัดนี้สาคตะยังจะอาจเอื้อมกำราบงูได้หรือเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ถามถึงพญานาคเลยนะคุณโยมตอนเมาไม่ได้สติเนี่ยเอาแค่ปราบงูเสียก่อนงูเขียวตัวเล็กๆเนี่ยกำราบได้หรือ ภิกษุก็เลยตอบตอบว่าเรื่องนั้นไม่ได้แน่นอนพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสโทษของการดื่มสุราเมลัยดังที่กล่าวมาแล้ว แล้วก็ตรัสไปถึงเรื่องอดีตการนานมาแล้วสมัยที่ท่านเกิดเป็นฤาษี เจริญวัยอยู่ในตระกูลอุทิจพราหมณ์ในแคว้นกาสี ท่านเป็นฤาษี มีบริวารอยู่ห้าร้อย สมัยฤดูฝนเนี่ยอาหารก็หายากเรียกว่าเดินลำบากฤาษีหนุ่มห้าร้อยบริวารก็ไปคุยกันตกลงกันว่าพวกเราเนี่ยเข้าไปหาอาจารย์ฤาษีแล้วกราบลาท่านเข้าไปในเมืองดีกว่าเพราะช่วงหน้าฝนเนี่ยอยู่ในป่ามันลำบากลำบากด้วยเลนด้วยตม ด้วยสัตว์ร้ายด้วยแมลงต่างๆเยอะฤาษีก็ส่งเคราะห์ลูกศิษย์เข้าไปก็ระมัดระวังตัว ฤาษีคนนี้เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้านะคุณโยมเรียกว่าสมัยนั้นเป็นโพธิสัตว์ ฤาษีหนุ่มทั้งห้าร้อยก็เสด็จก็เข้าไปในเมืองเมื่อเข้าไปแล้วชาวบ้านเห็นฤาษีเข้ามาก็เกิดอาการดีใจมีนักพรตบำเพ็ญตบะเข้ามาในเมืองก็พากันเลี้ยงภิกษาหารอย่างยิ่งใหญ่ พระราชาได้ทราบข่าวเข้าก็เลยนิมนต์ฤาษีไปที่สวนอุทยาน นิมนต์อยู่ตลอดจนออกพรรษาออกฤดูฝนปรากฏว่าการเวลาผ่านไปประมาณ สิบกว่าวัน มี เรียกว่าเทศกาล สุรานักขัดเป็นเทศกาลที่ชาวบ้านกินสุราชาวบ้านหมักสุราช่วงนั้นสุราดีก็ พระราชาก็เอาสุรามาถวายฤาษี ฤาษีเนี่ยโหเรียกว่าเปรี้ยวปากเลยนะคุณโยมฤาษีไม่เคยกินสุราก็กินสุราไปก็เกิดอาการหลงลืมสติพากันทำกิริยาที่ไม่สมควรแก่สมณะแก่ฤาษีก็มีอาการเต้นเต้นแรงเต้นกามีการนอนเปลือยกายมีการแสดงอาการที่ไม่เหมาะไม่ควรต่างๆเมื่อเช้าแล้วกลุ่มฤาษีหนุ่มนั้นตื่นขึ้นมาก็เกิดความละอายใจก็ลาพระราชาแล้วก็บอกว่าจะขอกลับไปอยู่กับอาจารย์แล้วรู้สึกว่าการที่ตัวเองดื่มสุราลงไปนั้นทำให้เสียคุณเสียชื่อเสียงเกิดสิ่งที่ความละอายต่างๆพอกลับไปหาอาจารย์ ที่เป็นฤาษีอาจารย์นั้นท่านก็ให้โอวาทบอกว่า อย่ากินน้ำเมาอย่าเสพสิ่งที่ทำสติให้ให้เคลื่อนเพราะว่าเมื่อเสพสิ่งที่ทำสติให้เคลื่อนแล้วนั้นคนที่จะได้รับโทษก่อนกว่าใครทั้งปวงก็คือคนที่ดื่มที่กินที่เสพก่อน เพราะว่าบางคนปัจจุบันนี้ก็จะบอกว่ามีอาการทางใจที่อยากจะให้สุรามาย้อมใจ ถามจริงๆว่าเมื่อดื่มสุราแล้วได้สติแล้วอาการความทุกข์ต่างๆนั้นหายลงไปไหม เมื่อทุกข์เกิดที่ใจก็ต้องแก้ที่ใจไม่ใช่ให้น้ำสุราไปแก้ อันนี้ก็เป็นโทษของการดื่มน้ำเมา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของการรักษาศีลแก่ชาวปาตลิกคามในมหาปรินิพพานสูตรว่าอานิสงส์ของการรักษาศีลนั้นมีห้าประการคือ หนึ่ง ย่อมได้โภคสมบัติมากมายตรงนี้ต้องตีความอธิบายต่อไปว่า ได้สมบัติมากมายเพราะการลงมือทำของเราเพราะว่าศีลแปลว่าปกติเราทำงานเป็นปกติ ไม่ขาด ไม่ทำผิดปกติการงานเจริญรุ่งเรือง มีการศึกษาหาข้อมูลมี demand supply มีเรียกว่าใช้หลักอริยสัจสี่ก็เรียกว่า ย่อมหวังโภคสมบัติได้ กิตติศัพท์อันงดงามย่อมขจรกระจาย เราเป็นผู้มีศีล ข้อที่หนึ่ง คุณธรรมคือมีความเมตตา ข้อที่สองเรามีความซื่อสัตย์ ข้อที่สามเรียกว่าประกันหลักประกันครอบครัว ข้อที่สี่เรามีความน่าเชื่อถือ ข้อที่ห้าเรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ชื่อเสียงของเราก็ขจรกระจายต่อไป ข้อที่สามมีความองอาจเมื่อไปสู่ชุมชนต่างๆ เมื่อเข้าไปหาคบค้าสมาคมต่อใคร เราก็จะไม่เคอะเขิน ข้อที่สี่นั้น ไม่เป็นผู้หลงลืมสติตาย ภาษาบ้านเราคือไม่ไหลตาย เพราะว่ามีสติอยู่ ข้อที่ห้าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกลงไปนี้ ก็ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นธรรมดา ในบาลีนั้นมีคาถาบทหนึ่งว่า นะปุพพคันโทปฏิวาตเมติ นะจันดนังตะกละมัลลิกาวา สตัญจะกันโทปฏิวาตเมติ สับบาดิซาสัพปุริโสปวายติ แปลความว่า ดอกไม้นั้นธรรมชาตินั้นหอมไปตามลม แต่ว่ามีกลิ่นเพียงกลิ่นแห่งเดียวนั้นที่หอมทวนตอบแก่ลมได้ กลิ่นนั้นคือกลิ่นของศีล โยมลองคิดดูปัจจุบันเรารู้จักหลวงปู่แหวน ท่านอยู่นู่นเชียงใหม่เชียงรายเรารู้จัก เรารู้จักท่านพุทธทาส ท่านอยู่ถึงปักใต้เราก็รู้จัก เรารู้จักหลวงปู่มั่น ท่านก็อยู่อีสานมั่ง อยู่เหนือมั่ง เราก็รู้จัก เรารู้จักสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ท่านอยู่วัดบวรนิเวศวิหารนะคุณโยม เป็นพระที่สร้างโรงพยาบาล สิบเก้า โรงพยาบาลคุณโยม พระนะไม่ได้สร้างตึกสร้างโรงพยาบาล เราก็รู้จัก รู้จักเพราะอะไร เพราะว่ากลิ่นศีลของท่าน ความดีของท่าน ดังมีเรื่องในครั้งพุทธกาลว่า พระมหากัสสปะเถระ ท่านเข้านิโรธสมาบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออกจากนิโรธสมาบัติ การที่บุคคลใดก็ตามได้ทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ กล่าวว่าอานิสงส์จะเกิดภายในวันนั้นเดี๋ยวนี้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านพระมหากัสสปะเถระก็ทรงอนุเคราะห์สัตว์โลก ตั้งใจว่าจะเข้าไปบิณฑบาตในเมือง แล้วจะรับบาตรจากชาวบ้านที่ยากจนที่สุดในเมืองนั้น เพื่อให้เขาได้มีโภคสมบัติเพื่อไปใช้ชีวิตต่อไป ท่านเดินมาถึงกลางป่าคุณโยม เทวดาเห็น โอ้กลุ่มเทวดานางฟ้าห้าร้อยก็แปลงร่างเตรียมผลไม้อาหารมาใส่บาตรท่าน พระมหากัสสปะท่านก็บอกว่าอย่าเลยเทพยดาทั้งหลาย อานิสงส์ตรงนี้อาตมาภาพเนี่ยจะไปสงเคราะห์แก่บุคคลผู้ยากจนเข็ญใจ ท่านก็ห้ามถึงสามครั้งสุดท้ายต้องดีดนิ้วมือเพื่อไล่เทวดาออกไป เทวดาก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ กลับไปถึงสวรรค์นะก็โหเสียใจพระอินทร์เนี่ยทราบข่าวก็เรียกมาถามถามว่าพวกเธอเนี่ยไปใส่บาตรพระมหากัสสปะเนี่ยพวกเธอไปด้วยรูปกายยังไงอ้าวก็เป็นเทวดาก็ต้องไปด้วยชุดเทวดาสิ พระเรียกว่าพระอินทร์เนี่ย ก็คิดในใจพวกเธอเนี่ยไม่ได้เรื่องเสียแล้วพระอินทร์ก็อยากจะใส่บาตรพระมหากัสสปะแต่ว่าถ้าไปด้วยรูปของพระอินทร์พระมหากัสสปะท่านก็จะไล่กลับมาเหมือนกัน ก็เลยไปกับนางเรียกว่าสุกัญญาเทพธิดา แปลงร่างคุณโยมเป็นช่างทอหูกแก่ๆสองตายาย แล้วก็เนรมิตหนทางที่พระมหากัสสปะเดินผ่านมาตั้งบ้านอยู่ชายชายชานเมือง พระมหากัสสปะเห็นสองตายายก็คิดว่าในเมืองนี้คงไม่มีใครที่จะยากจนข้นแค้นมากกว่าสองตายายนี้แล้ว อย่ากระนั้นเลยเราไปสงเคราะห์สองตายายนี้เถิด เมื่อพระมหากัสสปะทรงเดินไปถึงที่หน้าบ้าน สองตายายก็ส่งซิกกันนะ เป็นพระอินทร์กับนางสุกัญญาเทพธิดา ทำเหมือนว่ายังมองไม่เห็นให้พระรอก่อนเห็นไหมคุณโยมเล่ห์เหลี่ยมเทวดาทำบุญหรือว่าไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะทีนี้ พระอินทร์ก็เลยบอกอ๋อนั่นใครมายืนอยู่หน้าบ้านเราอ่ะ นางลองมองดูสิลองไปเดินใกล้ๆก็ปรากฏว่าเอ้าท่านพระมหากัสสปะมาบิณฑบาตไม่ส่งสัญญาณเลยถ้าท่านไม่รังเกียจอะไรก็ขอให้รับไทยธรรมที่บ้านผมก็ได้ ถึงแม้จะเป็นก้อนรำที่เอามาขยำกับน้ำนมแพะแล้วมาปิ้งก็อย่าได้รังเกียจเสียเลย พระมหากัสสปะด้วยความที่สงเคราะห์ชาวบ้าน ตายายคนนั้นก็ได้ยื่นบาตรให้ตาก็ส่งซิกให้ยายบอกว่า ยายที่บ้านเราเนี่ยยังพอมีอะไรที่จะใส่บาตรให้พระให้พระได้ไหมยายก็บอกว่ายังมีอยู่ยังมีอยู่ก็รับบาตรพระมหากัสสปะไป เมื่อรับบาตรไปแล้วนั้นก็เข้าไปที่ ครัวตักกับข้าวอาหารอันเป็นทิพย์แล้วก็ใส่บาตรพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะได้กลิ่นอาหารนะคุณโยมดูบาตรแล้วรู้แล้วว่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนเพราะอาหารเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะมีในมนุษยโลกได้ ก็เลยบอกว่าท่านพระอินทร์ท่านเนี่ยก็เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติทั้งหลายทั้งปวงแล้ว อานิสงส์ตรงนี้เนี่ย จะให้แก่คนยากไร้ท่านก็มาปล้นมาชิงไปก่อนอ่ะ พระอินทร์ก็บอกว่าผมผมเนี่ยก็มีความต้องการได้บุญเหมือนกัน แต่ก่อนไปขอถามปัญหาที่ข้องใจนิดนึง ผมทำบุญโดยการ แปลงร่างมาหลอกลวงท่านเนี่ยผมจะได้บุญไหม พระมหากัสสปะก็บอกว่าได้เหมือนกัน พระอินทร์ก็ดีใจแล้วเลยนะคุณโยมตะโกนดังๆเลยบอกโอ้เรายินดีมากในทานที่ตั้งไว้ในพระมหากัสสปะ เห็นไหมคุณโยมเรื่องนี้พระพุทธเจ้านำมาตรัสบอกเพราะว่าอะไรเทวดาทั้งเหล่านางเทพยดาทั้งห้าร้อยทั้งท้าวสักกะหรือพระอินทร์นั้น ลงมาใส่บาตรให้พระมหากัสสปะเพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่ากลิ่นของศีลท่านที่สะอาดบริสุทธิ์เห็นไหมคุณโยมนี่แหละคือกลิ่นของศีลกลิ่นที่หอมเป็นเครื่องประดับที่สวยงามที่สุดของมนุษย์เราเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาในศีลกถาข้อที่ห้า คือสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาดังที่ได้ได้ยก สุภาษิตแต่เบื้องต้นว่าสุขังยาวชลาสีลังแปลความว่าศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ก็ขอให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้นำสิ่งที่สดับตรับฟังนั้นไปประพฤติปฏิบัติเพราะว่าบุคคลที่รักษาศีลแล้วย่อมเป็นคนที่มีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อคนที่รักษาศีลแล้วคนที่จะได้คนแรกก็คือเราคือตัวเราผู้รักษาศีลในธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นท่านก็ตรัสไว้อีกว่าธรรมะหรือศีลนั้นย่อมรักษาผู้รักษาศีลเช่นเดียวกัน นะ อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาในศีลกถาก็พอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
พระธรรมเทศนาที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังจบลงนั้น องค์ผู้แสดงคือด็อกเตอร์พระมหาสันติชัย อภิสันติ ปริญญาธรรมสี่ประโยค ทางวัดบวรนิเวศวิหารจัดมีการแสดงพระธรรมเทศนาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ